สนับสนุนโดย ใหม่เลือกครีมเปลี่ยนสีผม D-Cash Master Mask เนื้อครีมเกลี่ยง่ายได้สีตรงใจ ซูเปอร์กาแฟดำ หอมเข้มกำลังดีต้องลอง New Yaris Cross Night Shade Shade to Shine Be Well เครื่องฟอกอากาศครบวงจร แปด ขั้นตอน กรองฝุ่น ดูดกลิ่น ฆ่าเชื้อไวรัส จบในเครื่องเดียว ยาแก้ไอตราเสือดาวรสน้ำผึ้งผสมมะนาว ยูโรปัง พกไปกินได้ทุกที่ ยูโรปัง อร่อยทุกที่ทุกเวลา
ปิดเมืองหัวหินตามล่ารัตติกรโจรโหดทุบหัวพนักงานสาวโรงแรมเสียชีวิต ล่าสุดรวบตัวฆาตกรโหดได้แล้ว
ระทึกซ้ำอีก คนพระรามสองสุดบอบช้ำไฟไหม้รถยนต์จุดเครนมรณะ ชาวบ้านโอดชีวิตแขวนบนเส้นด้าย
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ต้อนรับเข้าสู่ข่าวเย็นอมรินทร์นะคะ ยี่สิบ มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า อยู่กับพี่ปุ้ยวัสมนค่ะ
ปอนสรันดักครับ
และจอยสจีค่ะ
ชีวิตแขวนอยู่บนเส้นด้ายจริงๆนะคะ ไม่ว่าจะเรื่องของการเดินทาง
อืม
รวมไปถึงเหตุล่าสุดที่เกิดขึ้นกับเมืองหัวหิน เมืองที่ได้ชื่อว่ามีความปลอดภัยสูงสุดอันดับต้นๆของประเทศไทย เมื่อสาวคนหนึ่งเป็นพนักงานต้อนรับในโรงแรมแห่งหนึ่งกำลังงีบหลับ ปรากฏว่ามีคนร้ายเนี่ยค่ะ ใช้อาวุธก็คือเป็นท่อนเหล็ก
อยู่บนเส้นด้ายจริงๆนะคะ เหมือนกับเหตุการณ์นี้เลยคุณผู้ชมที่พระรามสองต้องบอกว่าเกิดขึ้นซ้ำซากอีกแล้ว สดๆร้อนๆวันนี้ช่วงประมาณ สิบเอ็ดโมงที่ผ่านมาปรากฏว่าเกิดเหตุไฟไหม้ในจุดที่เครนถล่มลงมา ตรงนี้เลยคุณผู้ชมเป็นภาพของวันนี้เลยนะคะ หลายคนบอกว่าโอ้โหไม่กล้าที่จะขับผ่านไปไปบริเวณสามีเก่าแล้วก็สามีใหม่นะคะ ที่มีการเคลียร์ใจกันแต่ปรากฏว่าคุยกันไม่รู้เรื่องสุดท้ายสามีเก่าพลาดพลั้งนะคะ ใช้มีดฟันไปที่ลำคอของสามีใหม่จนเสียชีวิต เหตุการณ์นี้ที่เกิดขึ้นนะคะ ทางด้านของเจ้าหน้าที่ตำรวจของทางด้านสภ.บางปะหันได้รับแจ้งค่ะ รีบไปตรวจ
สนับสนุนโดย ขอบคุณที่ทำให้เรามีวันนี้ คิดถึงสมุนไพรไทย คิดถึงหงไทย
นับถอยวันนับถอยหลังวันเลือกตั้ง
ครับ
ตื่นเต้นแล้วใช่ไหมคะ
เห็นไหมลิ้นพันกันเลยใช่แม้อยากจะเลือกตั้งเหลือเกินนะคะ
ตื่นเต้น
ไม่ถึงเดือนปรากฏว่ามันมีข่าวออกมานะคะเป็นการสำรวจของกกตกกรพูดถึงเรื่องของนโยบายการต่อต้านคอร์รัปชันแล้วเขา
ครับ
ค่ะ
ก็ไปพิสูจน์ทราบมาแสดงความคิดเห็นว่าเฮ้ย
เป็นผลโพลใช่ไหมคะอ่า
ผลโพล ปรากฏว่ามันมีการซื้อเสียงถึงสูงสุดเนี่ยหัวละ เจ็ดพันห้าร้อย
โอ้
หัว
บาท
อีกนิดนึงจะหมื่นแล้วนะคะ
ละ โอ้โฮ
สูงมาก
จริงๆเอาจริงๆนะพี่ทำข่าวการเมืองมาไม่มีใครได้ยินขนาดนี้เลย
ค่ะ
เงินมาจากไหน
หรือว่าหรือว่าเราพลาดตรงไหนไม่รู้เหมือนกัน
เออ
ทีนี้ด้วยความที่เราเป็นนักข่าวเอาเราก็ตกใจขนาดนี้นะ
ครับ
ทีนี้วันนี้มีการประชุมครม.นักข่าวก็เลยไปถามทางนักการเมือง
อืม
ค่ะ
อ่าหมวกอีกหนึ่งคือนักการเมืองด้วยว่าเขารู้สึกอย่างไร
อืม
กับข่าวนี้ว่าซื้อเสียงเนี่ยโหหัวละ เจ็ด พันห้าร้อย บาท เริ่มต้นจากนายกรัฐมนตรีคุณอนุทินชาญวีรกูลก่อนนะคะ ผู้สื่อข่าวถามประเด็นนี้แหละค่ะ เหมือนที่พี่ปุ้ยถาม นายกรัฐมนตรีแสดงแก้ไขหรือไม่แก้ไขรัฐธรรมนูญอย่างไร แต่ละพรรคบอกไปเลยว่าคุณจะแก้ไขอะไรบ้างอย่างนั้นน่าจะชัดเจนกว่าค่ะ
อืม
นี่คือทั้งหมดนะคะสำหรับศึกวัดพลังข่าวการเมืองวันนี้ค่ะ
ครับและคุณผู้ชมครับงานดีๆนะฮะที่อยากที่จะเชิญชวนคุณผู้ชมนะครับวิทยาลัยดุริยางคศิลป์ครับชวนชมเทศกาลดนตรีแจ๊ส ที ไอ เจ ซี สองพันยี่สิบหก วิทยาลัยดุริยางคศิลป์ครับมหาวิทยาลัยมหิดลนะครับจัดงาน Thailand International Jazz Conference ที ไอ เจ ซี สองพันยี่สิบหก หรือเทศกาลดนตรีแจ๊สเพื่อการเรียนรู้ปีที่ สิบเจ็ด นะครับชวนชมการแสดงของศิลปินแจ๊สแถวหน้าทั้งต่างชาตินะครับแล้วก็ศิลปินไทยรวมเกือบ หนึ่งร้อยวง ซึ่งครั้งนี้นะครับจัดขึ้นในวันที่ ยี่สิบสาม ถึง ยี่สิบห้า มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ที่วิทยาลัยดุริยางคศิลป์มหาวิทยาลัยมหิดล วิทยาเขตศาลายานะครับโดยสำหรับไฮไลท์เด็ดของปีนี้คือการร่วมเฉลิมฉลองวาระครบรอบ หนึ่งร้อย ปีชาตกาลของจอห์นโคเทรน โดยภายในงานนะครับจะจัดนิทรรศการเพื่อรำลึกถึงผลงานที่เปลี่ยนโลกดนตรีนำเสนอเส้นทางชีวิตนะครับตั้งแต่ยุคบีบ๊อปไปจนถึงการเข้าสู่ดนตรีเชิงจิตวิญญาณ พร้อมทั้งมีการแสดงของวงออเคสตรากับดนตรีแจ๊สที่หาชมได้ยากนะครับในบ้านเราระหว่าง Thailand Philharmonic Orchestra ที พี โอ กับ Donny McCaslin นะครับมือเทเนอร์แซกโซโฟนแถวหน้าครับ
นอกจากนี้ยังมีศิลปินวงอื่นๆที่น่าสนใจนะคะ อย่างเช่น โจอี้ คราวเดอรัสโซ มือเปียโนระดับตำนาน ซีมัสเบลก อีกหนึ่งมือแซกโซโฟนแถวหน้าของโลกชาวแคนาดา วงดนตรีแจ๊สจากสถานทูตที่ส่งวงเข้ามาร่วมมากมาย ในงานยังมี Food and Art Market ให้คุณผู้ชมนะคะ ที่ชมงานเนี่ยได้เดินชมชิลช็อปกันอย่างเพลิดเพลิน เทศกาลดนตรีแจ๊ส ที ไอ เจ ซี จัดขึ้นระหว่างวันที่ ยี่สิบสามถึงยี่สิบห้า มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ณ วิทยาลัยดุริยางคศิลป์ มหาวิทยาลัยมหิดล ศาลายาค่ะ สอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้นะคะ หรือว่าจะจองบัตรก็เข้าไปที่ ดับเบิลยู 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 ดอท ทิคเก็ตเมลอน ดอท คอม ค่ะ
คุณผู้ชมคะเดี๋ยวช่วงนี้พักเบรกกันสักครู่เดียวนะคะแต่ว่าช่วงหน้ามาตามกันต่อต้องเรียกว่าวัยรุ่นทะลุถุงอีกแล้วนะคะ
บนความตั้งใจคือก้าวแรกที่นำพาเกษตรกรไปสู่ชีวิตที่มั่นคงและยั่งยืน ธกสจะเป็นแรงสนับสนุนด้านเงินทุนให้เกษตรกรและทุกคนที่พร้อมเริ่มต้นอาชีพการเกษตร เพื่อผลักดันให้ก้าวสู่นวัตกรรมการเกษตรอย่างมั่นคง ด้วยประสบการณ์ที่ยาวนาน เราเข้าใจและมุ่งมั่นให้บริการสินเชื่อที่หลากหลาย ตรงกับความต้องการของทุกกลุ่ม วันนี้ธกสพร้อมให้คำปรึกษาและดูแลทุกคนด้วยความเข้าใจ
น้องเกลเรียนให้สนุกนะคะ
โลกหมุนทำให้เกิดกลางวันกลางคืน
เกล
เอนฟาโกร เอ พลัส สูตรเฉพาะที่มี เอ็ม เอฟ จี เอ็ม เด็กยุคนี้ก้าวทันโลก
ถ้าเราเจอพระอาทิตย์ก็เป็นกลางวันไง
ว้าวมากค่ะ
ชมเลือก เอนฟาโกร เอ พลัส
ทำไมถึงชอบใช้เทพไทยครับ
ปากสะอาด
เพราะมีสมุนไพรหลายชนิด
ดีต่อเหงือกและฟัน
รสดีใช้ง่าย
ช่วยลดคราบฟันช่วยลดกลิ่นปาก
หลอดหนึ่งใช้ได้ตั้งนานไม่แพงครับ
ยาสีฟันเทพไทยใช้นิดเดียวปากสะอาดใหม่รสอ่อนโยน Fresh Food Fresh Mint
ผมยังเป็นพี่มอสอยู่ในวงการ
แพนก็ยังเป็นน้องแพนอยู่ค่ะ
เพราะเราปิดผมขาว
ด้วยโอเคเฮอร์เบิลค่ะใช้ง่ายแค่สระกลิ่นไม่ฉุนปิดผมขาวได้สนิทดูเป็นธรรมชาติ
เปลี่ยนลุคให้ดูหนุ่มสาวขึ้น
ด้วยโอเคเฮอร์เบิลสิคะ
ปิดผมขาวง่ายๆไม่แห้งเสียโอเคเฮอร์เบิล
คุณว่าเด็กคนนี้เป็นนักดนตรีได้ไหม เอส ยี่สิบหก Gold สาม ผสมแอลฟาสฟิงโกไมอิลิน ทุกจินตนาการอาจเป็นจริงได้เอกสิทธิ์เฉพาะ เอส ยี่สิบหก Gold สาม และ เอส ยี่สิบหก Gold Pro สี่
ปลดปล่อยความสนุก ด้วยพาเล่ Hide and Seek Fab ไส้ช็อกโกเข้มข้นและช็อกโกชิพแน่นเต็มคำอืมว้าว กัดเมื่อไหร่ก็สนุกได้ทุกที่
โฟมล้างหน้าโอเคเฮอร์เบิลสำหรับคนฉลาดเลือกเพราะปริมาณเยอะราคาก็ไม่แพงเนื้อโฟมนุ่มฟูล้างหน้าได้สะอาดผิวนุ่มชุ่มชื้นดูสวยใสเลยจนใครๆก็หลง
อืมสวยเนาะ
โฟมล้างหน้าโอเคเฮอร์เบิลสะอาดนุ่มชุ่มชื้น
การยอมรับในความไม่สมบูรณ์แบบทำให้หนูมีความสุขมากขึ้นมาค่ะ ก็แค่คิดว่าแบบเออคนเรามันไม่มีใคร perfect ไปทุกอย่างหรอกทุกๆอย่างที่เราเจอในชีวิตมันเป็นเหมือนบทเรียนที่ทำให้เราโตขึ้นแล้วก็เป็นเราในเวอร์ชันเนี้ย
My Life Photobook เจนเย่สั่งซื้อได้แล้วที่ nine in dot com และ nine in App สนับสนุนโดย Presented by เด็กๆรู้ นมคาร์เนชั่น ยู เอช ที แคลเซียมสูง
ในคืนที่ฝนได้ปล่อยลงมา ในวันที่ฟ้าไม่เป็นดังใจ แต่ว่าบังเอิญได้พบได้เจอกับสิ่งที่เรา
ทุบโต๊ะข่าว
จุดที่เดือดที่สุดเลยก็คือที่บริเวณช่องอานม้า
ลวดหนามที่เพลมากั้นปิดชายแดนไปเลย
ทุบโต๊ะข่าวทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์เวลา สิบแปดนาฬิกาห้าสิบนาทีทุกวันเสาร์อาทิตย์เวลา สิบเก้านาฬิกาทางอมรินทร์ทีวี เอช ดี ช่อง สามสิบสี่
อมรินทร์ทีวี เด็กๆรู้ นมคาร์เนชั่น ยู เอช ที แคลเซียมสูง เฮ้ย
ปีโป้จุ๊บแค่ฉีกแล้วก็จุ๊บแบบคนเท่ๆ จุ๊บแบบสาวโซเชียล จุ๊บแบบคน cool ๆจุ๊บแบบสาวหวานๆจะจุ๊บแบบไหนก็ปีโป้จุ๊บปีโป้จุ๊บอร่อยจุ๊บจุ๊บ
Euro
ปกติก็จะเปลี่ยนยาสีฟันไปเรื่อย แต่พอได้ใช้เทพไทยไม่เปลี่ยนแล้วค่ะ คือไม่คิดว่าจะมียาสีฟันอะไรที่ช่วยให้ปากสะอาดได้ขนาดนี้ ชอบมากค่ะ
ยาสีฟันเทพไทยใช้นิดเดียวปากสะอาด
เทพไทยเท่านั้นค่ะ
ใหม่รสอ่อนโยน Fresh Fruit Fresh Mint
ไมโอครีมบรรเทาอาการปวดเมื่อยตามร่างกาย มีตัวยาเมทิลซาลิไซเลตจากฝรั่งเศส พร้อมเพื่อเลือกทางที่ใช่ เพื่อก้าวไปให้สุด เพื่อทุกจังหวะของชีวิต ปวดเมื่อยเมื่อไหร่ใช้ไมโอครีม เพื่อนที่พร้อมคู่ทางที่ใช่
เลือก เอส ยี่สิบหก Gold Pro ยู เอช ที สูตรที่เหนือกว่าสูตรเดิม ประตูสู่การเรียนรู้ของลูกอยู่ที่คุณเลือก ให้เขาลองค้นหา
เทพไทยมีสูตรช่วยลดการเสียวฟันด้วยส่วนผสมของสมุนไพรและโพแทสเซียมไนเตรต จากการทดสอบพบว่ารู้สึกช่วยลดการเสียวฟันได้ดี สุขภาพช่องปากก็ดีดี หลอดหนึ่งใช้นานจนลืมคุ้มจริง ๆ ค่ะ
ยาสีฟันเทพไทยใช้นิดเดียวปากสะอาด
เทพไทย
ถ้าเปิดใจให้สี ทู in วัน แต่แรก ก็คงไม่ต้องรองพื้น ไม่ต้องเจอสีพัง เจ้าของบ้านก็เครียดจน แอะใช้สีเบเยอร์ ทู in วัน แต่แรก มีรองพื้นในตัว ป๋องเดียวสวยจบ
เลือก เอส ยี่สิบหก Gold Pro ยู เอช ที สูตรที่เหนือกว่าสูตรเดิม ประตูสู่การเรียนรู้ของลูกอยู่ที่คุณเลือก ให้เขาลองค้นหา
สนับสนุนโดย เริ่มต้นตรงจุดผลผลิตตรงใจ ปุ๋ยตรามงกุฎข้าวเกรียบ พี อาร์ Big Bag อร่อยเข้มเต็มซอง ยานัดหมอมี บรรเทาหวัด คัดจมูก ปวดศีรษะ น้ำมันเครื่องเอเนออส น้ำมันเครื่องจากญี่ปุ่น มิว เอ็กซ์ The Next Peak สู่จุดพีคใหม่ของชีวิต รู้ใจประกันภัย ลดความหงุดหงิดเหลือนิดเดียว
อยู่กันต่อกับข่าวเย็นอมรินทร์ค่ะคุณผู้ชมค่ะต้องตั้งคำถามตัวโตๆเลยเพราะว่านี่ถือว่าเป็นมหากาพย์ที่ถกเถียงกันมานานกว่าสี่ทศวรรษเรื่องของการสร้างนะคะกระเช้าไฟฟ้าขึ้นภูกระดึงบางคนก็บอกว่าสร้างทำไมอันเนี้ยมันเป็นเสน่ห์เลยนะการที่เดินขึ้นไปแต่บางคนก็บอกว่าใครใครเดินเดินใครใครที่จะนั่งกระเช้าก็ขึ้นไปสิวันนี้เลยอยากชวนคุณผู้ชมมาตั้งคำถามกันแล้วก็ร่วมกันแสดงความคิดเห็นขอถามว่าถ้ามีกระเช้าไฟฟ้าขึ้นภูกระดึงแล้วจะเลือกขึ้นยอดภูด้วยวิธีไหน หนึ่ง เดินขึ้นเองหรือ สอง นั่งกระเช้าร่วมกันแสดงความคิดเห็นสแกน คิว อาร์ Code ที่ขึ้นอยู่บนหน้าจอตอนนี้ได้เลยค่ะ
ส่วนเรื่องราวนี้เกิดขึ้นที่กรุงเทพมหานครกับเด็กๆสามคนนะคะท่าทางจะว่างจัดนะคะปรากฏว่านึกอะไรขึ้นมาไม่รู้เอาถังน้ำมันไปราดอยู่ใต้สะพาน
ตำรวจเหมือนกันถามว่าเกิดอะไรขึ้นเพราะว่าคนร้ายเนี่ยมีการลักลอบขนยาบ้า สิบหก กระสอบนะคะเจ้าหน้าที่ตำรวจได้รับรายงาน